และมารายการที่ 12 ค่ะชมต่อได้นะคะคันนี้กับ Mitsubishi Xpander 1.5 ตัว GT ค่ะ มาพร้อมแอร์แบ็กและระบบเบรก ABS ค่ะ รถ 22เทียบ2เครื่องยนต์1,500 ซีซีรถเกียร์ออโต้จะมาพร้อมแผ่น KA และมี Auto Safety Care Plus ลูกค้าสามารถพิจารณาตรวจสอบประกอบควบคู่ได้ ราคาคันนี้ค่ะ เปิดประมูลเริ่มต้นในราคา 380,000 บาท
เปิดราคาเลยไหมคะ
รับได้เปิดได้ค่ะมาจากราคาออนไลน์ก็รับราคาแล้วมากกว่าเชิญค่ะ 380,000 บาทราคาและสู้ต่อไปตามราคาได้ 380,000 บาท 380,000 380,000 380,000นับหนึ่ง
ออนไลน์
382,000ราคาออนไลน์382 382,000 4,000 384,000 384,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
386เทียบราคาสู้ต่อปิดตามราคาได้ 386,000 386,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
386,000นับสอง
นับสอง
386,000 บาทค่ะเป็นราคาจากออนไลน์สู้ต่อแข่งขันราคาได้สู้ได้ตามได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ
ออนไลน์
388,000 บาท 388,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
388,000 บาทนับสอง
นับสอง
388,000 บาทค่ะราคาจากออนไลน์หากมีมากกว่าออนไลน์ขยับราคา 390,000 390,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
390,000นับสอง
นับสอง
390,000 บาทราคาออนไลน์คำและ30083ค่ะหากได้มากกว่ากด bid แข่งขันราคาได้มีมากกว่าเรียนเชิญลูกค้าแข่งขันราคาได้ทั้งราคาหน้าร้านและออนไลน์เรียนเชิญค่ะ 390,000 บาท30083ค่ะ
ออนไลน์
392,000 392,000 392,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
392,000 บาทนับสอง
นับสอง
394เทียบราคา 394,000 394,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
394,000 บาทนับสอง
นับสอง
394,000 บาทออนไลน์มาและ30083หากมีมากกว่าสู้แข่งขันได้ ถ้าได้มากกว่าเรียนเชิญทุกท่านได้ ทั้งราคาหน้าร้านและออนไลน์เรียนเชิญค่ะ 394,000 บาท30083 394,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตัวขายได้ค่ะ 394,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ปั๊มได้30083 30083นะประมาณ 394,000 บาทออนไลน์ได้ไปขอบคุณนะคะ